วันนี้เราว่ากันด้วยเรื่องของตัวละครใหม่ อิกนิส นะครับต้องอ่านออกเสียงสอเสือนิดนึงนะ อิกนิส เป็นตัวละครที่มาพร้อม patch อัปเดตล่าสุดนะครับ ราคาตัวนี้ 10,000 เหรียญหรือ 200 เพชร คุณจะเลือกแบบไหน ผมเลือก 10,000 เหรียญแล้วกัน อิกนิส มาพร้อม skill แบบกดใช้งานที่มีชื่อว่าเพลิงมายานะครับคำอธิบาย skill เนี่ยเขาบอกว่าสามารถสร้างม่านไฟขนาด 10 เมตรเป็นเวลา 8 วิระยะการใช้งานสูงสุด 15 เมตรศัตรูและ ice wall ที่ถูกม่านไฟจะได้รับเอฟเฟกต์เผาไหม้และความเสียหาย 30 หน่วยทันทีและทุกๆวินาทีจะได้รับความเสียหาย 10 หน่วยความทนทานของเกราะลดลง 10% เอฟเฟกต์เผาไหม้คงอยู่เป็นเวลา 2 วิทำความเสียหาย ice wall 200 หน่วยทันทีและ 200 หน่วยต่อวิเป็นเวลา 1 วิ แม่คำอธิบายจะยาวเหยียดไปไหนครับเนี่ยเอาเป็นว่าไปดูวิธีใช้งาน skill นี้กัน แต่เดี๋ยวก่อนขอดูโปรไฟล์ตัวละครนิดนึงนะเขาบอกว่าอิกนิสเป็นวัยรุ่นทำไรเฮ้ยวัยรุ่นทำไร ไม่ใช่แล้วจะบ้าเหรอเขาบอกวัยรุ่นที่มีพลังพิเศษจุดไฟได้ต่อสู้กับอาชญากรและประดุงความยุติธรรมอายุ 16 อาชีพเป็นนักเรียนเป็นฮีโร่เล่นเกมและสะสมรองเท้าผ้าใบ ก็เป็นวัยรุ่นที่จุดไฟได้นะครับแม่เขียนซะยาวเลย skill ตัวนี้นะครับเวลาใช้งานเนี่ยเราต้องกดค้างนะแล้วก็เล็งไปจุดที่เราอยากจะวางมันตั้งได้ไกลอยู่นะกี่เมตรจำไม่ได้เหมือนกันก็ลองเล็งดูมันสุดแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ เราก็เล็งไปที่บริเวณที่มีศัตรูอยู่หรือเล็งจุดที่คิดว่าศัตรูจะวิ่งผ่านมาก็ได้นะฮะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊บ พอวางไปเนี่ยมันก็จะเผาทำ damage เลยนะครับแล้วถ้าเราเข้าไปดูตรงกลางจะเห็นว่ามันเป็นกำแพงแบบกลวงๆนะแต่ว่าโดน damage นะถ้าอยู่ตรงกลางซึ่งมันก็จะเผาไปเรื่อยๆไม่รู้เผาทำไมเหมือนกัน ในส่วน damage ที่ทำได้เนี่ยผมทดสอบโดยให้แจ็คกี้ยืนนิ่งๆแล้วผมก็ตั้งกำแพงไฟเผาไปเลยนะพอเผาเสร็จ damage รวมอยู่ที่120ซึ่งถือว่าเบามากๆเลยนะใช้เวลานานขนาดนี้อาจจะโดนศัตรูยิงตายตั้งแต่ตั้งกำแพงแล้วมั้งเนี่ย ส่วนการ burn ice wall นะครับผมลองตั้ง ice wall 3อันแล้วก็ให้แจ็คกี้ตั้งอีก3อันแล้วผมก็เผาพร้อมกันเลยนะมันก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับตั้ง skill ไปปุ๊บ มันก็จะ burn พร้อมกัน6อันทีเดียวหายไปเลยอันนี้ถือว่าดีนะครับเผาได้ในพริบตา แล้วเวลาตั้งกำแพงไฟเนี่ยมันสามารถยิงทะลุกันได้นะแต่เป้าจะไม่ล็อกเราต้องสุ่มๆยิงไปถ้าโชคดีก็อาจจะยิงฝั่งนู้นแตกได้นะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการเล่นจริงกันบ้างนะครับตัว อิกนิส เนี่ยแหมต้องสอเสือด้วยนะ อิกนิส ตัว อิกนิส เนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวที่เหมาะกับการเล่นในที่แคบๆนะ อย่างเช่น 4v4 เนี่ยน่าจะเหมาะ แบบบางจังหวะเราเห็นว่าศัตรูเขากระจุกอยู่บริเวณนั้นใช่ไหมเราก็ยัดกำแพงไฟเข้าไปเลยหรือเขากำลังจะวิ่งเข้ามาชาร์จเราเราก็ตั้งกำแพงดักเอาไว้ก่อน อะไรแบบนี้ในที่แคบๆตัวนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเราเอาไปเล่นโดดร่มผมว่ามันไม่ค่อย work เพราะด่านมันกว้างไป คนเขาก็วิ่งหนีใช่ไหม และใครมายิงอะไร นี่ไงล่วงไปเดี๋ยวผมเผาเลย ยิงเสร็จเผาเลยโดนนะ โดนเผานะจ๊ะ วิ่งมาดิ ไม่เข้าเหรอนี่ ไม่เข้าออกมายิงก็ได้ สแนปยิงนี่
Double kill.
มันสามารถใช้บังตาได้ด้วยนะ แบบเราโดนยิงปุ๊บเราตั้งกำแพงไปเลยศัตรูก็มองไม่เห็นเราแล้วนะครับ แล้วเราก็โผล่ออกมายิง เหล็กตัวหนึ่งที่ฐานเพื่อน ลุมมัน อย่าให้ออกมาใด และ cooldown ไม่นานด้วยนะครับ skill นี้ใช้ได้บ่อยๆ เอ้ย เหลือคนเดียว ผีกระสือยังจะบวกอีกเหรอมามอบเถอะ นี่แน่ โดนซะ cooldown ถือว่าน้อยนะ เท่าที่ผมลองเนี่ย เล่น 4v4 4 รอบมันก็ใช้ได้ 4 รอบเลยนะครับ ถือว่าโอเค ก็แปลกใหม่ดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาให้มันเป็น skill หลักที่ต้องใช้ทุกรอบเนี่ย ผมมองว่ามันยังไม่ได้เก่งถึงขนาดนั้นนะครับ เอาสล็อตไปใส่พวกโคโน่ พวกทัตสึยะอะไรพวกนี้ ดูแบบว่าได้ใช้ประโยชน์มากกว่านะฮะ และยิงอะไรเนี่ยเพื่อน ยืนมองสาวหน่อยยิงใหญ่เลยนะ มาเกมที่2ครับ ผมจะพยายามใช้ให้แบบว่าโดนศัตรูทุกรอบนะ แต่มันก็ต้องแบบมีไม่โดนกันบ้างแหละ เพราะว่าใครเห็นกำแพงไฟเนี่ยเขาก็วิ่งหนี น้อยคนที่จะวิ่งผ่านเข้ามายิง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อะไรอ่ะ ใจเย็นดี มารอ airdrop หรอ skill นี้ผมว่าถ้า GM เขาปรับความแรงขึ้นอีกอ่ะ มันจะน่าใช้นะครับ ตอนนี้มันเผา120ใช่ไหม ลองปรับเป็นเผา200ดิ บอกเลยคนใช้กันตึมอ่ะ นี่อย่างไอคนนี้วิ่งผ่าน เดี๋ยวผมจะตั้งดักหน้า อะจึ๊บ
First blood.
โดนไหมน่ะเหมือนจะปิงปิง
Double kill.
ไม่โดนดิ ถ้าโดนมันต้องขึ้น damage เหลือง เอ้า หายไปไหนแล้ว นี่หรือเปล่า ได้ยินเสียงนะ แต่คนนี้น่าจะเจ็บนะ เขาวิ่งฝ่ากำแพงมายืนปั๊มยา แสดงว่าตอดเลือดได้อยู่
Triple kill.
สวยเพื่อน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย วางกำแพงดักไปได้คนเดียว ตัวละครนี้นะครับ GM เขาบอกว่ามันเป็นตัวสายลุกแต่จากการเล่นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวสายรับมากกว่านะ คือ skill มันเป็นการตั้งกำแพงอยู่กับที่มันจะลุกได้ยังไง มันต้องเป็นตั้งรับสิตั้งกำแพงไปปุ๊บแล้วศัตรูวิ่งชนมาอะไรอย่างเงี้ยตั้งรับสนับสนุนน่ะเหมาะนะครับ แต่ผมมาลองคิดดูนะสมมุติเราไปเล่นด่านที่มันแบบด่านอยู่กับที่อ่ะด่านวางระเบิดอะไรอย่างเงี้ย เราวางระเบิดเสร็จแล้วมีฝั่งนู้นเขาจะมากู้ระเบิดเราก็ตั้งกำแพงปิดเลยก็ได้เนาะถ้าเขาวิ่งทะลุมาก็โดน damage ตัวไหม้อย่าบอกเลย จริงๆมันเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายแบบนะครับเดี๋ยวต้องรออีกสักพักดูกันว่าเขาเล่นกันสไตล์ไหนนิยมแบบไหนมากกว่ากันนะฮะ
Okay.
ทางไหนเพื่อนชี้เป้าหน่อย เดี๋ยวใครวิ่งผ่านผมเอากำแพงดักหน้าเลยเฮ้ยได้ยินเสียงทางนี้ นี่มาแล้วผมวางกำแพงเลยเอาวิ่งมาเผานะเอามาอีกหนึ่งเอาตัวไม่นะ <laughs> เฮ้ยแบบนี้โอเคตั้งปุ๊บแล้วมีคนวิ่งเขาใส่เนี่ยโอเคดีเลย โดนไปก็มี 40-50 กันบ้างแหละ วิ่งออกมานี่เนื้อไหม้เลยโอ้ยร้อนร้อนร้อน เอ้ยไหวปะนะเพื่อนตัวท้ายแล้วนี่ เอ้า ไม่แตกเฉยโธ่วิญญาณผีกระสือ
Double kill.
สวยเพื่อน เอ้าแล้วยิงอะไรอ่ะเขาตายนานแล้วเฮ้ย ไอ้นี่ถ้าจะกระสุนเหลือซ้ำใหญ่เลย เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 52.2% เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง 47.8% เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แปลกใหม่นะครับถึงแม้ skill มันจะไม่ค่อยมีประโยชน์แต่มันก็ได้แปลกอะเอาตรงๆคือถ้าออก skill ที่มันแบบว่าธรรมดาอย่างเงี้ยคนก็จะไม่ค่อยสนใจใช่ไหมต้องออก skill ที่ออกมาแล้วคนด่าเนี่ยแหละมันถึงจะทำให้คนอื่นสนใจ <laughs> อย่าลืมนะครับว่าตัวใน Free Fire เนี่ยมันมีการ buff มีการ nerf ในแต่ละ patch นะสมมุติตัวนี้มันไม่ค่อยได้รับความนิยมเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวอนาคต GM เขาก็ต้องปรับให้มันโหดขึ้นนั่นแหละแบบตั้งกำแพงไปทีโดน burn นัดแรก100อะไรอย่างเงี้ย คนแย่งกันเล่นแน่นอนนะเผาดอกละ100อยู่ไหนละเนี่ยเงียบกริบเลยฝั่งนู้น แต่ฝั่งนู้นเขาไม่ใส่กำแพงไฟมากันเลยนะเกมนี้มีผมเผาอยู่คนเดียวเลยนะเนี่ย ทั้งที่เป็นตัวใหม่แท้ๆนี่นายโดนเมินใช่ไหมอิกนิส ไม่มีใครสนใจนายเลย เฮ้ยข้างหน้าเนี่ยตัวหนึ่งห้องซ้ายไม่ออกมาด้วยนะนี่เดี๋ยวผมยิงเรียกนี่แน่ยิงโชว์ไปทีเป็นไงมีปืนละห้าวเฮ้ยขวาเข้า อุ้ยผีก็ซื้อเหรอ เจอกระสุนลงอาคมหน่อยนี่เดี๋ยวผมเผาให้ดู อย่าซ้ำ เผาช่วยเพื่อนอุ๊ยจุกหนีเหรอ
Triple kill.
ลาก่อยล่วงหน้าเลย กะจะแบบตั้งกำแพงไฟให้เพื่อนที่โดนล้มไงถ้าเขามาซ้ำเขาก็โดน damage ที่ไหนได้กว่าจะตั้งกว่าจะเลงแตกเอง skill นี้เวลากดมันต้องเล็งนิดนึงนะครับกดค้างแล้วก็ตั้งไปที่พื้นมันเลยทำให้เวลาลนๆอ่ะมันใช้ได้ไม่ทันที กดเสร็จมันต้องแบบว่ามีเล็งเผื่อเวลากันหน่อยเดี๋ยวเกมนี้ผมเห็นใครแบบยืนนิ่งๆนะผมเอากำแพงไฟตั้งใส่เลย ไล่ที่บริเวณนั้น นี่คุณผู้ชมดู cooldown นะเมื่อกี้ผมเพิ่งใช้ไปตอนนี้วนมาจะใช้ได้อีกรอบนึงแล้วนะครับถือว่าเร็วนะใช้ใน 4v4 นี่ยังเหมาะเลย นี่ผมเจอเหยื่อแล้ว มันชอบเล่นกำแพงมุมนี้กันเดี๋ยวผมเผาไล่ที่ให้ดู นี่มือวางเพลิง ป๊าบ อูโดน <laughs> โดนเผาไม่ออกด้วยอันแน่จะเข้าหลังเหรอ เจ็บนั่นน่ะ ยังงงอยู่ยังงงอยู่ตัวนี้ยังไง จะไปไหนฮะโดนไฟไปทีมีมึน นี่แน่ล่วงซา เฮ้ยใช้ดีอยู่ ใช้เผาไล่ที่ได้ใครแคมป์จุดไหนนานๆเนี่ยเอากำแพงตั้งใส่เลย แต่จริงๆเครื่องระเบิดไปจะง่ายกว่านะ เครื่องระเบิดไปมันยังแบบหวังตายได้ ตั้งกำแพงนี้ไม่มีตายได้แค่ไล่ เอาเหลือตัวเดียวแล้วเหรอมัวแต่เล่น ไหวไหม มาช่วยแวว
Double kill.
เอ๊ะไม่ออกมาซะด้วยนี่ไง มาแล้วเหรอเราต้อนรับอยู่ ออกซ้ายมาโดนอีกนะ ล้อมบ้านนะบอกเลย เดี๋ยวผมยังไม่ชาร์จดีกว่าเราเอากำแพงเผาเขาตอนวิ่งเข้าวง เครื่องไล่มาเพื่อน ยังไงเข้ากลางเหรอไม่ให้เข้า มีเลี้ยวแน่นอนทรงนี้ <laughs> เลี้ยวเหรอไม่ให้เข้า เลี้ยวเหรอ อันนี้ถือว่าเป็นนะเห็นกำแพงปุ๊บเลี้ยวเลย ถ้าวิ่งตรงๆเข้ามานอกจากจะโดนเผาแล้วก็ยังโดนรอต้อนรับอยู่หลังกำแพงอีกด้วยนะครับ โอเคก็แปลกใหม่ดีนะ Free Fire มีทุกรูปแบบจริงๆนี่ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าตัวนี้เขาคิดเองหรือเปล่าเนี่ยหรือไปเอามาจากเกมอะไร โอเคครับก็ลองเล่นดูแล้วกันนะใครมี combo อะไรแปลกๆที่น่าสนใจสำหรับตัวละครนี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ
Back in my bag, yo. Conscious. ISO. Diamond. Back in my bag and I ain't gotta brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal. We put the shit in overdrive with no steering wheel. Shorty throw that thing back in a pair of heels, yeah, and she be riding on that thing like a Ferris wheel. Yeah, I love them dark skin, brown skin, caramel. You know I had to bring it to the hood like she Karen Civil when she keep on turning head, cause when she walk that thing, jiggle, jiggle.
And we going back to Back on them like we Huey and we Riley.
Triple kill.
This that back in my back flow, we back again so highly. This that back in my back flow, we back to change the climate. This that back in my back flow, we bring the force like Tommy. Back in my bag flow. Back in my, yeah, back in my bag, yeah. I'm back in my, yeah, I'm back in my bag, yeah. I'm back in my, this is my, back in my bag flow.
Back again, yeah, we keep on stacking it, what's happening? Everything been Gucci, got me feeling like I'm dapper Dan. Life has been a movie, yeah, so shout out to the cameraman. Pull up to the scene, it's going down like an avalanche.
First blood.
Steady going up like a travel plan. Homer Simpson face, lucky power plant. Yeah, I'm off that dope. Like I'm back again to busy at the millies.
Double kill.
Out on Club Hurts. Give the word if